ไม่รู้มีตัวไหมครับทุกคนดูครับทุกคนมาทุกคนมาดูครับผม มีหรือเปล่าครับ โอ้มีครับ เฮ้ยมันมีไอ้ดู
โอ้
ไอ้ปลาเลยวะ
ย
สวัสดีครับผม
ครับ
อ่าก็ค่ำคืนนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับเล็กฟิชชิ่งยะลา อ่าวันนี้ก็มาใส่เบ็ดนะครับทั้งหมดสิบสองคันครับเหยื่อไส้เดือนนะครับ ดูครับไส้เดือนนะครับก็วันนี้อ่า ชวนเพื่อนมาอีกคนหนึ่งครับเพราะว่าบ่าวเด็กใต้ติดธุระนะครับไม่ได้มา ก็เลยชวนอ่า เชิมมาเป็นเพื่อนแล้วก็มาเป็นตากล้องให้กับเล็กนะครับ ก็วันนี้ก็
เด็กชิ่งนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะไปใส่ เบ็ด กับไส้เดือนนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ก็จะใส่สัก สามคันนะครับให้เพื่อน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 ดูนะครับ เอาไปกันเลยครับว่าจะสุดยอดไหมครับวันนี้ สุดยอดไหมครับพี่หลาม
สุดยอดเอาคันที่หนึ่งลงเลยนะครับ
ครับทุกคนครับอ่า
เริ่มเลยนะครับ
นี่ครับ
คันที่หนึ่งนะครับ
อ่าคันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ เหยื่อเหยื่อไส้เดือนนะครับผม อ่า
ลงแล้วคันที่หนึ่ง
ครับ
คันที่สองนะครับ
คันที่สองครับผม
คันที่สอง
อ่านี่ผมใส่ตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับไส้เดือน นะครับ คันที่สองครับ ไปกันเลยครับ
ไม้ไม้สองนะครับ
อ่า
คันที่สามนะครับ
ครับ คันนี้คันที่สามนะครับ อ่าผมใส่แค่สามคันนะครับให้ทุกๆคนได้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทุกคนก็มาลุ้นกันนะครับ อ่าไปกันเลยครับผม
ลงเลยครับคันที่สาม
ครับโอเคครับ เดี๋ยวทุกคนก็มาลุ้นนะครับอีกสองชั่วโมงครับ แล้วก็ว่าจะสุดยอดไหมครับพี่หลาม โอเคครับ
สุดยอด
เดี๋ยวก็ผมจะไป อ่าไล่ไล่ใส่กับอ่าเชิมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่ใส่ไปทีละคันครับทั้งหมดสิบสองคันนะครับทุกคน สุดยอดเลยครับพี่หลาม
สุดยอดเลยครับ
อ่าครับก็ถึงเวลาแล้วครับอ่าตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัว ได้ตัวหรือไม่ครับในค่ำคืนนี้ อ่า ทั้งหมดเบ็ดสิบสองคันครับใช้เหยื่อ ไส้เดือนนะครับ ว่าจะ สุดยอดไหมครับพี่หลามครับไปกันลุ้นกันเลยครับผม
เชิญครับ
เพื่อนๆไปกันเลยครับ
ครับมาลุ้นกันครับคันที่หนึ่งนะครับ
เอาครับทุกคนมาลุ้นคันที่หนึ่งครับว่าจะ สุดยอดพี่หลามหรือไม่ครับ คันที่หนึ่งครับผม
คันที่หนึ่งนะครับ
โอ้โหเงียบเลยครับ
โอ้เงียบแล้วครับ
โอ้โห ไม่กินครับไส้เดือนยังมีครับผมทุกคน คันที่หนึ่ง
เอาคันที่สองนะครับเดินตามมาเลยนะครับ
ไปลุ้นคันที่สองกันเลยครับทุกคน
มาลุ้นเลยนะครับคันที่สอง
คันที่สองครับผม
คันที่สองนะครับ
เงียบเลยครับผม ทุกคนดูครับ คันที่สองครับโอ้โหเหยื่อหมดครับทุกคน แสดงว่าปลากินนะครับทุกคน ดูครับดูตาเบ็ดครับผม โอ้โห
โอ้
ไปลุ้นคันที่สามกันเลยครับ
คันที่สามนะครับเดินตามมาเลยนะครับ จะได้หรือไม่นะครับ
สงสัยค่ำคืนนี้เงียบเงียบจังเลยสงสัยจะแห้วหรือเปล่า คันที่สามครับ โอ้โห ไม่มีครับติดสาหร่ายครับทุกคนดูครับโอ้โหไม่รู้มาทำอะไรสาหร่ายไม่เอาครับสาหร่าย ไปลุ้นคันที่สี่กันเลยครับทุกคน
เดินตามมาเลยนะครับคันที่สี่ จะได้หรือไม่นะครับ
คันที่สี่ครับ โอ้โหเงียบครับ บรรยากาศดีครับค่ำคืนนี้ครับเสียงกบเสียงเขียดร้องครับ แห้วครับ เอาครับ
เอาครับมาลุ้นกันคันที่ห้านะครับ
คันที่ห้าครับผม
จะได้หรือไม่นะครับ
สายตึงสายตึงครับสายตึง
โอ้ยสายตึง
ไม่รู้มีตัวไหมครับทุกคนดูครับทุกคนมาทุกคนมาดูครับผม มีหรือเปล่าครับ โอ้มีครับโอ้
โอ้โห
ปลาช่อนครับ
ได้เลยครับตัวหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลามโอ้
โอ ยปลาอะไรปลาช่อนโอ้ยหลุดครับหลุดหลุด
โอ้ยหลุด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  โอ้ยหลุดโอ้ย
โอ
คนดูครั้บโอ้โห
ย
คนครับ
ได้นะครับ
โอ้โหมันมันครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม
ตัวหนึ่งนะครับ โอ้ย
โอ้
แน่นอนแน่นอน
ยมาแล้วครับหนึ่งแต้มมาแล้วครับโอ้ย อ่าลืมเอาที่ใส่มาโยนขึ้นฝั่งก่อน โอ้
เอา
มาครับมาลุ้นกันที่หกครับทุกคน คันที่หกครับ
เฮ้ย
คันที่หกโอ้ยสายตึงสายตึง สายตึงครับสายตึง มีตัวไหมครับโอ้โหคันที่หกครับ โอ้ย ไม่มีครับโอ้โหหมดเลยครับเหยื่อ โอ้ทุกคนครับ แห้วครับคันที่หก คันที่เจ็ดกันเลยครับ ที่เจ็ดครับ คันที่เจ็ดครับผม นิ่งเลยครับนิ่งเลยครับทุกคน โอ้โห เหยื่อหมดครับทุกคน
เดี๋ยวหมดครับ
ปลากินนะครับ ดูครับทุกคน โอ้โห
คันที่เจ็ดนะครับ
ที่แปดเนี่ย
เอาที่แปดนะ
ที่แปดครับ แปดครับทุกคน ตัวเงียบจัง ไม่มีครับหมดครับโอ้โหดูครับทุกคน โอ้หมดเลยครับผม ไปลุ้นคันที่เก้าเลยครับผม ที่เก้าครับ โอ้โห เงียบครับคันที่เก้า เฮ้ยมันมีไอ้ดู
โอ้
ไอ้ปลาเลยวะ
ย
ปลาปลาบูครับปลาบูตกใจหมดเลยครับโอ้ย
ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ
ปลาบูทองครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผม
โอ้ มาเลยครับปลาบูครับ
คันที่เท่าไหร่เมื่อกี้คันที่เก้าเนี่ย
คันที่เก้าครับ
โอ้โห ได้ตัวเล็กครับโอ้ยเอาเอาขึ้นฝั่งก่อน โอ้ไปลุ้นกันที่สิบครับ โอ้โห ที่สิบครับทุกคน นิ่งๆเหลือเชื่อติดเฉย โอ้โหหมดครับดูครับทุกคน ดูครับ หมดเลยครับผม
หมดเลยแล้วครับ
ไปลุ้นคันที่สิบเอ็ดครับผม คันที่สิบเอ็ดครับ เหลืออีกหนึ่งคัน ตัวหรือไม่ครับ โอ้โหครับ หมดเลยครับ ตากล้องเดินเข้ามาอีกตากล้องเดินเข้ามาอ่า ตากล้องเชิมครับตากล้องเชิม โอเคครับไม่ต้องเขินผมครับตากล้องมาเลยครับ มาลุ้นกันที่สิบสองคันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายนะครับ ขัดเบ็ดยกนิดครับไม่มั่นใจครับผม ไม่มีตัวครับหมดโอ้โห
เหยื่อหมดแล้วครับ
สุดยอดเลยครับ เอาครับทุกคนก็ค่ำคืนนี้ก็ได้ผลงานนะครับได้ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ปลาบูหนึ่งตัวปลาบูทองนะครับนางเอื้อยนะครับ ก็ถือว่าก็ยัง ได้อยู่นะครับได้ตัวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกิ้งกิ้งเวลาผมอัปโหลด คลิปใหม่ๆจะได้ทันดูก่อนใครนะครับ ก็ถือว่าผลงานวันนี้ก็สุดยอดเลยครับ
ก็สำเร็จไปได้ดีนะครับ
ครับสุดยอดเลยครับพี่หลามครับผม